<laughs> ลอยน้ำวะ ลอยนาตีนบ้านวะ เหม็นกุ่มๆ น้ำบ้านไหลลงเด้อ น้ำบ้าน ปั่นข้าว 36 เด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อ มาเบิ่ง 36 ปั่นน้ำครึ่งหนึ่งวะ ลุยน้ำวะ ลอยน้ำวะ ลอยบก เทิงน้ำเทิงบกวะ วนไปทางนั้น วนเอาหั่น ก็สิยากอยู่เด้เนาะ ลอยน้ำนี่ หมาก็พอหมาล่ะ หมาตื่นคนเนาะ โอ้โห แบบว่า เอ้ย <laughs> เอ้ย เน่าปื้อๆ เลย น้ำเหม็นอื้อๆ เลย น้ำบ้านไหลลงเนาะ <laughs> รถ 36 แน่นอน แน่นอน น้ำสิล่มบ่ล่มเนาะ เอา มายืนเบิ่งแต่โดนแล้วล่ะ หัวกะสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง หาเทื่อมันลง หาเทื่อมันล่มมันลงซะเด้ มันผันบ่ล่มบ่ลง อันดีอยู่ ลุยน้ำลุยบกพี่น้อง ลุยตมลุยโคลนเลย มา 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 หมาก็เห่าพร้อมหมาเหรอ ตกหลุม <laughs> หมาก็เห่าพร้อมหมา หมาเห่ารถนี่หมาเห่าคนเหรอ <laughs> ปั่นตม ปั่นตม <laughs> โอ้ แน่นอน แน่นอน ปั่นตม ปั่นตม โอ้ นี่นะ <laughs> เออ ลอยดีตัวละเลย เอ้า ตามสิกล้าบ่กล้าแล้ว มายืนเบิ่งแต่โดนละ ลอยได้ดีอยู่ 36 ก็ได้ 36 รุ่นเก่าเด้อพี่น้อง 36 รุ่นเก่า นาตีนบ้านนี่เด้อพี่น้อง นี่บ้านโนนที่บ้านเด้อนี่ แถวนี้บ้านโนนที่บ้าน ไปทางนั้นไปทางนั้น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 คือบ้านโนนที่บ้าน อันนี้ตอนนี้ผมยืนอยู่ทางทิศตะวันตกบ้านเด้อ ตะวันออกบ้านอยู่ทางพุ่น อันนี้ นี่ บ้านเรือน พี่น้องบ้านโนนที่บ้านทางทิศตะวันตกเด้อส่วนตะวันออกอยู่ทางพุ่นพี่น้อง หน้าแคมบ้านเนาะหน้าแคมทาง ติดบ้านติดทาง ติดบ้าน น้ำบ้านไหลลงเลยเพราะมันไหลฝนตกเมื่อคืนเด้อ โอ้ลอยบกลอยบก ลอยตมลอยตม ลอยดีลอยดี <laughs> เออ พัดหมุนอับหับใส่กันเลยวะ วนเอาแต่หมองมีน้ำก่อนเด้อพี่น้องเล่า แต่หญ้าหวายหลายครับ ขึ้นไปทางโน้นแต่หญ้าหวายวะ มาซื้อกาแฟร้านค้า เดี๋ยวมาเห็นเพิ่นปั่นอยู่ทางนี้พอดีเด้อบ้านเดียวกันนะพี่น้อง บ้านผมเนี่ย คันนี้ผมก็รีวิวเด้อ36คันนี่ มันก็รีวิวตอนปั่นนี่ หญ้าละลายเรียบหมดแล้วเนาะปั่นแต่น้ำตายหมดละแต่ว่าเขาสิเกิดบ่เนาะน้ำมันนี่ ปั่นแต่พ่อข้าวมันก็บกลงนี่เนาะแต่ผักแว่นนั่น ปั่นแต่พ่อข้าวน้ำก็สิบกลง มันก็เดี๋ยวอ้อมบ่ทันนี่บ่ทันโดนเด้อก็สิแล้วเด้อ โอ้ยน้ำมาแต่ไสวะ เออ เออ <laughs> แน่นอนแน่นอน ร้อยตมร้อยบกดีแท้น้ำมาแต่ไสเนาะนี่นะ ใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวจะรอบหนึ่ง หมองมีน้ำ ไปไว้บ่ได้แล้วปั่นเกียร์สองไปหยุ่ยหยุ่ยหยุ่ย นาตีนบ้านเด้อหน้าบ้านก็สิไหลลงเขามางามนี่เพิ่นว่านาตีนบ้าน ฝุ่นหลายเนาะ นาตีนบ้านฝุ่นหลาย อันนี้ก็สิโรงเรียนตัวฝาก หลังนี่ไปไหนนี่ก็สิโรงเรียนทางนี้ มาแล้วมาแล้ว36ลุยน้ำลุยโคลนนะบ่ ปั่น หญ้าบักหลายเด้อนี่ เรียบเบิดบ่บุญ ตีนแบบว่าไปกันหมดเลย แต่ว่าน้ำยังเหม็นเนาะน้ำตีนบ้านเนาะพี่น้องเนาะน่าจะว่าน้ำยังไหลลงมาเนาะ <laughs> เหม็น เหม็นปานน้ำ สกปรกเอาโลดเว้ยตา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 ย เหม็นเหม็นเหม็น เดี๋ยวแล้วปั่นเกียร์สองเอาแล้วเนาะปั่นเกียร์อื่นบ่ได้แล้ว มาลูกโกกเจกเรื่องขี้ตม มีหยัง ถอยติ รถผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง36รถผู้เฒ่าคือกันล่ะ 36รุ่นเก่าดิ คือฝนที่ตกละครึ้มมึง เพียบักงาบักหลายเด้อพี่น้องเนี่ยเพียเดี๋ยวก็เจ้าไถอันนั้นลงแต่บางอย่างเพิ่นปั่นเป็นได เพีย โอ้ผานไถปาดหญ้าขาดเป็นราวเลย มาละฝูงมาละบุกบุกงามมาละ มา เร็ว ว่าจะบ่ได้เห็นปั่นในน้ำไหม ฤดูกาลนี้ไม่ได้เห็นดีๆไม่เห็นเครื่องเดียวหน่อยๆเนี่ย ปั่นบ่หญ้าหลายๆเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยตีนบ้านมาติ <laughs> เหี้ย หญ้าล้มลาดฟาดเลยคนที่ไถทับไว้ คนที่ไถก็ล้มดีแล้วแต่ว่าหญ้าหลายทับไว้ จัวกายก้อนที่ไถออกยาวหลายหญ้า ก็ต้องภาษาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องใกล้สิจบทวีปแล้ว <laughs> ใกล้สิว่ามีทางไปแล้วเฮาใกล้สิหมดบ่อนปั่นบ่อนปั่นบ่อนไถแล้ว เนี่ย นาติดบ้านเด้อ นี่โนนบ้านเด้อ ขึ้นไปนี่โนนบ้าน ทางตะเวนตกบ้านเด้อพี่น้อง นี่ โนนบ้าน ก็สิลงไปทางนี้เป็นฮ่อม เป็นฮ่อมลงไปนี่ เป็นฮ่อมลงไปฝาย ทางฝาย เขาเอิ้นทางฝาย ทางหนอง <laughs> โลโก้เค้กเลย เออ พุ้น โอ้ หญ้าหวายปะ <laughs> บริการ บริการ บริการผู้ใดใช้ง่ายบ่จั่งมาซั่น แต่หญ้าหวาย ปั่นแล้ว เดี๋ยวรอบเดียว เดี๋ยวรอบเดียวเด้อพี่น้อง หม่องมีน้ำ สิเบิ่งแต่หม่องมีน้ำนะเฮามื้อนี้ หม่องเทิงๆ มันก็สิซากๆ ซึกๆ ขึ้นนั่นล่ะ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นเด้ เพราะว่ามันเป็นอันหญ้าหวายหลายเด้ มันก็สิบ่แกบปานใดแล้วเนาะ ก็สิปั่นสองเทื่อสามเทื่อพุ้นตั๊ว แต่แม่นวัยรุ่นตมก็ซ่างเด้อ ก็สิจืดๆๆๆ กว่านี้อยู่พี่น้องเนาะ อันนี้ผู้เฒ่าเนาะ คือว่าตามกันเยิ่มผมว่า แต่ผู้เฒ่าเด้อบ้านผม วัยรุ่นวัยหยัง ส่ำใดส่ำหนึ่ง คันบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ได้มาปั่นแล้ว ก็ไปโรงเรียนแหน่ วัยรุ่นใหญ่หลายเติบก็ไปทำงานแหน่ ไปทำงานจั่งซั้นล่ะ มีแต่บักเฒ่าแล้วเฮ็ดงานบ้านผม เฮ็ดมันก็บ่ยากหรอก ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงก็คราวเดียว คันว่าเกี่ยวก็ควงรถเขามาลงมื้อเดียวก็เกี่ยวแล้ว จั่งซี้ล่ะ หว่าน หว่านก็จ้างเขามาหว่าน วันนี้ก็จ้างเขามาปั่นให้จั่งซี้ล่ะ คราวเดียวมันบ่แล้ว ว่านั่งอยู่ซื่อก็ได้ ว่าซั่น นั่งอยู่ซื่อก็แล้ว คือเพิ่นว่าล่ะ <laughs> เหยียบไปแยกเด้อเด้ <laughs> เราบ่ได้ยินดอก มันบ่ได้ยิน แล้วตัวบัด โอ้ แล้วติ บ่มีน้ำบัดน่ะ <laughs> มีน้ำตัวนี้ติ ปั่นนี่ต่อติบัด
ได้แล้ว แม่
เดี๋ยวแล้วได้น้ำ <laughs> เดี๋ยวแล้วได้น้ำมาแล้ว เออ เออ ไว้อยู่ดอกเว้ย <laughs> มันขึ้นมาโน่น มันขึ้นมาโน่นเร็วเร็วแรงอยู่ดอกเว้ยเฮ้ยผู้เฒ่าก็ได้ ขาหนาก็มาจอดตันเจ้าของไว้ ตันทางเจ้าของนะ โอ้ขึ้นไปถอยเอาบ่ละเอียดเนาะหญ้าหลายเนาะหมองหญ้าหลายปั่น2-3เที่ยผู้เดียว ไม่ค่อยตาย โอ้โหดอกโป่งปัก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 ดีอยู่วะ ไม่ยัง ไม่ยังใส่ผ่าน คือใส่ โอ้ใส่เตี้ยสั่น ถอดตันทางจะเกาะ
ไปแล้วบ่ได้ลงน้ำไปแล้วปั่นโคก
โอ้ว่าได้ลงน้ำปั้นโคก ใส่สั่นใส่ ใส่ผ่านใส่ผ่าน ถ้าพัด ถ้าพี่น้องเบิ่งรถมาหลายๆบ่ทันเห็น
ใกล้แล้วแล้วเหลือ
ครับครับ บ่ทันเห็น
ของงานเนี่ย
ครับ ถ้าพัดถ้าพี่น้องนับเบิ่งรถครับบ่ทันเห็นพี่น้องใส่ผานแบบนี้เสียเด้อพี่น้องมาเบิ่ง มัน <laughs> ก็เห็นเนี่ย มันก็เห็นเนี่ยว่าใส่ผานแบบนี้ เอาเสี้ยนบ่เสี้ยนบ่ เสี้ยนบ่ เขาบ่งาม โอ้ยเสี้ยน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  แน่นอนแน่นอน เข้าแล้วเข้าแล้ว เนี่ยลงมา อุ้ยบังเนาะ เดี๋ยวเนาะ ยืนอยู่เทิงขั้นสาครับผู้สาครับละบัด เขาไปแล้วเขาละติน เขาแล้ว จำแล้ว <laughs> เขาไงเขาไงโอ้สุดยอดสุดยอดจำแล้วจำแล้ว เนี่ยงานเดียวเลยแล้วเลยที่บัดอ่ะ
พักก่อนพักก่อนพักเครื่องรถก่อน
พักเที่ยง พักพัก พักเครื่องรถก่อนบัดอ่ะประตู
พักเครื่องรถก่อน
ของอย่างของเราไปแล้วบัด
แล้ว
โอ้ของเราเลยมาปั้นให้เพิ่น ครับครับโอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะ
ปันนึงไถแล้ว
เก่งเก่งอายุจักปีแล้วสมมุติ
66
<laughs> อันนี้66แล้วไปดอกโอ้ยเก่งเนาะ บ้านผมมีแต่ผู้เฒ่าขับรถนะพี่น้องผู้นี้66ว่าแต่ว่าลุงเลยก็78โอ้ย78แน่นอนหลาย เรียบร้อยพักพัก
พักก่อนพักเที่ยงก่อน
พัก พักคนหรือพักรถ
ถึงพักคนถึงพักรถ
นึกว่าคนตึงพักรถคนก็สิเผาหัวติ
แม่น
<laughs> ก็สิเผา เด้อพี่น้อง
เป่าบุหรี่ยาม่วนก่อนไหม
เออ จ้า จ้า ดีเด้อพี่น้อง ลุงปุก ลุงปุก
ธรรมดาละ แก่โตแล้วก็
ลุงปุก
ยาพันเนี่ย
ลุงจุก ผู้เพิ่นดูเพิ่นมันนี่ล่ะ หากินกับหมาคือว่านั่นล่ะ เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่ง 36 ปั่นขี้ตมเด้อมื้อนี้ ปั่นขี้ตม ปั่นน้ำ ปั่นโคลน ผมมายืนเบิ่งโดนเติบแล้ว ผมเลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ หวัดดีเด้อลุงปุก หวัดดีเด้อ
เออ หวัดดี
หวัดดี
หวัดดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หวัดดีครับ หวัดดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ยามใส่เบ็ดก็พ้อกันอีก
<laughs> เดี๋ยวพ้อกันอีก เมาหรือบ่เมายา
เมาอยู่
เมา มักเมาหรือมักบ่เมา
เมา
โอ้ คันมีซ่าเอาบ่ซ่า
บ่
ติ
ซ่ามาบ่ขี่